พี่ล่า ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์บัวกว๊านพะเยา เลือกนำบัวจากกว๊านพะเยาไปแปรรูปเป็นชาบัวเพื่อเสริมสร้างรายได้
เจ้าสวัสดีเจ้ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์บัวกว๊านพะเยานะเจ้าความเป็นไปเป็นมากระจากภูมิปัญญาดั้งเดิมนะเจ้าเนาะจากคนเฒ่าคนแก่นะเจ้าเปิ้นเอาใบบัวเนี่ยค่ะมาม้วนเป็นบุหรี่สูบนะเจ้าเนาะแต่บัดเดียวบัดนิยมสูบบุหรี่กันนะเจ้าก็เลยว่า เออเอามาเนี่ยทำเป็นชาได้ก็จ้าแล้วก็มีคุณสมบัติหรือว่าไอ้สรรพคุณเหมือนกันก็นะเจ้าก็เลยมาทดลองทำเป็นชา ชาบัวกว๊านพะเยาเนี่ยเจ้าเนาะก็มีส่วนผสม5อย่างนะคะก้านใบดอกเกสรดีบัวนะคะเป็นเบญจะเลยนะคะ5ส่วนของบัวหลวงเฮานะเจ้า เจ้าส่วนกรรมวิธีของชาบัวกว๊านพะเยาเฮาก็ต้องเก็บตอนเจ้ามืดมาแล้วเฮามาล้างมาเก็บมาล้างให้สะอาดนะเจ้าเรามาผึ่งลมแห้งแล้วเฮามาหั่น เดี๋ยวเฮาตากเฮาอบตู้ลมควันอีเรียบร้อยเฮาก็ไปบดแล้วเฮาก็ใส่ซองสี จาก ตัวนี้ จากชาใบบัวจะเป็นใบบัวได้ก็พัฒนามาเป็นชาบัวชาบัวมีส่วนผสมส่วนประกอบตั้ง3อย่างหรือว่า5อย่างจะ3อย่างก็คือมีก้านมีใบมีดอก5อย่างนี่ก็คือ เกสรบัวกับดีบัวขึ้นนะจ๊ะจากเขาทำแก่ชามามันมีกับชาเขาก็พัฒนาผลิตภัณฑ์มาเรื่อยๆนะเจ้าเนาะ ก็มาเป็นผงฟอกตัวจากผงฟอกตัวนี่มาจาก เอาใบบัวมาบดนะเจ้าแล้วก็ผสมกับถ่านแล้วก็อันดินสอพองมาฟอกตัวมา ไอ้ขับสารพิษฟอกสารพิษที่หัวเข้าก้านก็ที่เขาปวดเราฟอกได้ทั้งตัวขับไอ้พิษออกจากร่างกายได้นะเจ้าเนาะแต่ส่วนอันสบู่หำยางจะเป็นสบู่ทำจากเกสรดอกบัวผสมกับน้ำผึ้ง ไอ้ ว่านหางจระเข้แล้วก็เอาเกสรบัวผสมโรยๆข้างหน้านะคะส่วนมันจะมี เจ้าส่วนกลุ่มก็ได้รับการสนับสนุนจากโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด 3x4 นะเจ้าจากสำนักงานพลังงานจังหวัดเมื่อปี 2562 นะเจ้าเนาะเจ้าแล้วก็ส่วนไอ้ ตู้อบลมร้อนจะก็เป็นการกู้ของ SME มานะจะเป็นทุนของกลุ่มเองนะเจ้าแล้วก็ได้รับการสนับสนุนในเรื่องการแผนธุรกิจการตลาดการนี่ก็จากสำนักงานสภาเกษตร ของจังหวัดพะเยาเฮาเนี่ยเปิ่นเข้ามาดูแลตั้งแต่การถ่ายทำการดูสินค้าว่าจะขายได้จะได้จะหยังจะได้มาถ่ายทำมาช่วยส่งเสริม แล้วก็มาวางแผนธุรกิจ จ้ะ แล้วส่วนม.พะเยาก็มา ในหลายด้านตั้งแต่ผลิตภัณฑ์ หรือว่าการตลาดก็มีส่วนมันมีหลายคณะที่เปิ่นเข้ามาดูมาศึกษานะเจ้าเนาะแล้วก็ววนี่เปิ่นก็บ่ละเจ้าเปิ่นก็มาดูแลตลอดเลยเจ้าแล้วส่วนในเรื่องของอุตสาหกรรม สำนักงานอุตสาหกรรมสำนักงานพาณิชย์สำนักงานพัฒนาชุมชน หรือว่ากศนอย่างนี้ก็มาดูแล หลาย ๆ เรื่องนะเจ้าในเรื่องการอบรมให้ความรู้หรือว่าไออุปกรณ์เล็กๆน้อยๆ ช่องทางการตลาดก็ติดต่อได้ทางไลน์นะเจ้า ID ไลน์ก็คือ LAO Top นะเจ้า แล้วก็เบอร์โทร 0899973634 นะเจ้าทาง Facebook ก็ศิริลักษณ์ดวงพันธ์นะเจ้าทางเพจก็ค้นหาได้เลยนะเจ้าชาบัวกว๊านพะเยานะเจ้าขอบคุณเจ้า